หนึ่ง กาสวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กับช่องมามานิวตันแล้ววันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox กันนะครับแบบอะไรครับป๊าป้า
อืม ตกปลาครับ
กลางหิมะ
อยู่ขั้วโลกครับ ไหนอ่ะนิวตันอยู่ไหน
ตัวนี้เอง
เราตกปลาก่อน ไหนเราแวะชมบ้านคนอื่นมันสร้างยังไงวะ
คุยอีกด้วยนี่
โอ้โหย
มันตั้ง
โอ้โหเนี่ยมันอยู่กันเต็มเลยเนี่ยหลายภพเลยไป เราไปหาทำเลกัน โอ้โหไม่มีที่เลยฟ้าว่าที่แรกเราแหละดีไหม
ดีมาก
ไปเรากลับไปที่แรกกัน
ใช่
เราจะพาเพื่อนมา
นอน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 
เราจะพาเพื่อนๆมาแคมปิ้งกันนะครับ
แทนที่จะได้อยู่ด้วยกันด้วย
เราพาเพื่อนๆมาแคมปิ้ง เอานู่นนู่นดิริมนู้นเลย เอาตรงนี้อ่ะ เอาตรงนี้ก็ได้ อ่ะปลาวางก่อน ตั้งกดวางไง ตั้ง ตั้งกดวางไงลูก
ได้ปลามาตัวหนึ่ง
อ๋อมันกดวางไม่ได้อะ
วางก็ต้องวางตรงนู้นแหละ เราว่าเรารีบสร้างโคมไฟก่อนไหม ก่อนมันจะมืดไปกว่านี้
เอาปลาสงสัยปลาต้องตกข้างๆแทน มันตกไงตั้น
ได้ ฮะ
ตกไง อ๋อต้องกดตรงเนี้ย อ๋อโอ้ โอ้โอ้โอ้
ต้องกดค้างไว้
อืมแต่สีแดงก็ต้องปล่อยอ่ะ มาแล้วปลาเลยหนูได้ยัง
ฮะ
หนูลองตัว
ได้แล้วเนี่ย
อ๋อ
หนึ่งตัว
มาเลย ปลาล็อกเลยอ่ะเฮ้ย เฮ้ย มาเลยครับมาเลยครับ โว้ ปลาอะไรครับ เราต้องเอาครบห้าตัวก่อน เผื่อเอาไปขาย เออ เออ
บุตร
เออเอาปลาหลุดแล้วเนี่ย
ปลาเราก็หลุด ได้ปลาแล้ว ปลาตัวอะไรอ่ะ
เออปลาหลุด
หนูว่าหนูเอาไปขายดีกว่าไหม
ให้มันเต็มกันเต็มถังมัน
เก็บได้แถว ต้องเก็บไปห้าตัวใช่ไหม
เออหลุดอีกแล้วปลา
ได้แล้ว
นี่มันหนูได้ง่ายจัง
ก็ทำนองอย่างเดียว เล่นมาก่อนหรอป้า
เออ เออหลุดอีกแล้ว หลุดได้กี่ตัวแล้ว
ได้สามตัว
ก็มาได้สอง ตกยากเหมือนกันนะเนี่ย ยากไหม เออเออ เออเออเออ เออเออ
ปลาหลุดอีกแล้ว
เออได้แล้วต้องต้องปล่อยให้ทันไงไม่งั้นมันเอ็นขาด
เฮ้ย นี่เหรอ
อืม เวลาปลามันว่ายลงเราต้องยก เราอย่ากดไม่งั้นเดี๋ยวเอ็นขาดเห็นไหมมันจะมีหลอดอยู่ทางซ้าย ถ้าเอ็นถ้าหลอดเต็มอะเอ็นมันขาด โอ้โอ้ โอ้นี่ตัวใหญ่แน่เลย
คุย รู้ป่ะไปกิโล ก็ว่าแล้วมันตบละไม่ได้จัง
อืมเราก็ค่อยปล่อยไม่ให้เอ็นมันขาด ไม่ต้องรีบ
สิ่งนี้น่าจะได้ดี
เต็มกระติกแล้ว
อุ้ยแปดสิบหกเลย
เต็มกระติกแล้วแล้ว
คนเราก็จะ
อ่ะเดี๋ยวป้าหยิบกระติกมาแล้ว
เราก็จะก็ เฮ้ยหยิบกระติกหยิบกระติกกระติกหยิบยังไง
อืม ก็เดินเข้าไป
กระติก
เออมา
กด กระติก
ขาย ขายร้าน
ร้านไหน
ร้านร้านนู้นร้านนู้นผิดร้านนะ
อีบ้า ดูนี่เหรอ
นี่ไง Fish Market เนี่ย
ที่มาร์เก็ต
ตลาดปลา ได้อะไรโอ้สองพันกว่าบาท
ได้ เราได้พันเก้าร้อยสามเก้า
อ่าซื้ออะไรได้มั่ง ดูซิ
เธอหนูขอยังไม่ซื้อได้ไหม
มาดูว่ามันซื้ออะไรได้มั่งอะ
หนูยังไม่ซื้อเพราะว่าหนูต้องเก็บตังค์อีก อยากเก็บตังค์อีก เพื่อที่จะ ซื้อของแพงๆได้
เราไปดูกันนะดูในร้านกันมีอะไรขาย อ๋อมีอุปกรณ์แคมปิ้งไงตรงเนี้ย เออ
ได้ปลาเค็มหกกิโล
อ๋อมี โอ้โหคันเบ็ดตั้งเก้าพันไอ้บ้า อ๋อมีถังถังตกปลา
นั่นแล้ว
เก้าอี้ห้าวัน
ไม่ปลาเห็นคุยอะบ้าดูดิเจ็ดกิโลสามหุย
อืม
เพื่อนมาตบด้วยทำไมอ่ะ
อืมไม่เป็นไรก็แบ่งไป
เดือน เอ้า โอ้ย
โอ้โหดูเบ็ดออสเบ็ดไฟฟ้าเลยแสนเจ็ด
โอ้ย
ห้าแสนก็คือเราแบบมันตก auto อะเราไม่ต้องไปอะไร
เราก็ต้องปล่อยมันไว้ใช่ไหม
อืม โอ้โหเต็นท์แม่งสองหมื่นกว่า กองไฟสองหมื่นห้า ตกกันยาว
เพราะว่าหนูได้เปรียบกว่านะเพราะว่า
ๆแปลว่าเราต้องเก็บตังค์ซื้อเบ็ดก่อนแค่นั้นแหละกับซื้อถังเนี่ยแหละ
ใช่ เพราะว่ามันจะตก ได้เร็วกว่าด้วย ตอนนี้เยอะมากทำยัง
เราต้องวางนี่มันหนูลืม
ไอ้คงไฟอะนะ
อืม
อ่าปลารถ
ใจเย็น เรากดแล้วก็ปล่อยอย่ากดค้างนานนะกดแล้วก็ปล่อย
บายบาย
ให้ปลามันสู้ก่อน กดแป๊บนึงแล้วก็ปล่อย ไม่ต้องรีบ
ได้แล้ว เดี๋ยวนี้น่าจะเยอะจัด มันเต็มละ
เป็นเข้าไปขายนะลูกเบ็ดเป็นห้าพันอ่ะ
คุย แม่บ้านมีเท่าไหร่
สองพันห้า
ตอนนี้หนูมีสี่พันแล้วนะ
ตกอีกรอบหนึ่งก็ได้เบ็ดแล้วเนาะ
ตอนนี้น่าจะมีสี่พันมั้ง สี่พัน สี่ร้อยเก้าสิบสี่
วันนี้เราจะซื้อเบ็ดกันได้ไหมครับทุกคน
ไม่รู้เหมือนกันนะ ตบด้วยครับ
เชิญครับเชิญครับ
ได้ดาว
ได้เลย
ห้าห้ากิโลเจ็ด จะว่า โหตัวเนี้ยหนักมาก
โอ้ปลาจิ๋ว
ตัวนี้หนักมาก ตัวนี้หนักมาก อ่าประโยชน์ กัดแรงมาก
ค่อยๆกดไปกดแล้วก็ปล่อยกดแล้วก็ปล่อย อ่ะ เต็มแล้วนะ ฆ่ามารมา
ได้กี่ตัวแล้วนะ อ๋อแบบว่าเราต้องตบฝั่งตัวเองไม่งั้นไม่ได้
เหรอ
ไม่งั้นไม่ได้เงินอันนั้นมันตบเล่นๆไง
รับสี่พันห้า มันอยู่ในกระเป๋าหรือเปล่า ก็ในกระเป๋าป้ามีลอกด้วย
กระเป๋าเหรอ
หรือว่าต้องมีอยู่แล้ว
เราก็มีโรค เราก็เราก็น่าจะมีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
<laughs> อ๋อเนี่ยที่เราใส่ ป้าสี่พันห้าแล้ว
สี่พันแปดแล้ว
ป้าต้องอีกรอบหนึ่งน่าจะได้เบ็ด ซื้อคันเบ็ดใหม่ก่อนดีไหมหรือจะซื้อถังใหม่ซื้อเบ็ดใหม่ก่อนนะ
ซื้อหนูว่าซื้อแบบใหม่มันจะดีกว่า
เผื่อได้ปลาใหญ่ขึ้นไง
อืม
ก็ได้ราคาดีใช่ไหม
อืมอืม คุณจะตลกไอ้ที่ตอนมันดิ้นนี่แหละไอ้พา สิบสองกิโลสาม หนูเคยได้เท่าไหร่รู้ไหม
อืม
สิบเจ็ดกิโลสาม แต่มาเคยได้เท่าไหร่ที่สุด กิโลอ่ะกี่กิโล
ไม่รู้
ที่สุดอะ กี่กิโล
เดี๋ยวก่อน เอา
ตัวในกระเป๋า ก็ได้นะ
อืม
เคยได้สุดอะกี่
ได้กี่ตัวแล้ว
ตัวริงได้ห้าตัวแหละ
รอก่อนดิ
แปลกๆถือถังมารอเนี่ย
ตัวนี้น่าใหญ่นะ มันดิ้นมากเลย
จริงเหรอ เออดิ้นจริง
ตัวนี้น่าตัวใหญ่เอง
ตกปลาเหรอ
<laughs> ถึงแล้วดิ ตัวบิ๊กบัมเบิลสิบเจ็ด
โอ้โหเอามาสิบเจ็ดกิโลเองเหรอ
สิบเจ็ดนิ้ว
ของหนูนะสิบเจ็ดจุดสามนิ้ว
ไหน
เนี่ยไอตัวเนี้ย เอาไปเอาไปได้ตัวนี้ใช่ปะได้ตัวนี้เลย เลื่อนไปอีกขั้นหนึ่ง
น่าขายได้ราคาดี ไหนไหนจะดูนะ
ห้าพันแปดเลย
ไหนนะนี่สิบเจ็ดนิ้วอ่ะนะตอนสีส้มเลย
สีส้มด้วยเหรอ
อืม ว่าอยู่ทำไมมันตกยากไปแม่ได้ราคาดี
ห้าพันเลยนั่นอ่ะ
ใช่เหรอ
เออหกพันอ่ะ ดูต้องดูข้างบน
อืม กี่นาทีแล้วตอน
หกพันเลยอ่ะ
กี่นาทีแล้วตอน
สิบสอง ไม่เป็นไร ยาว
เราจะป้าพาไปซื้อเบ็ดนะ
ได้ เอามากี่กี่
โอ้โหหมื่นหนึ่ง
โอ้ โหเป็นหมื่นเลย มันหมื่นหนึ่งอ่ะ
อืม ได้ตัวสีส้มไง
สบายทีนี้อ่ะปะ
ทางนี้พ่อค้าอยู่ทางนี้
อ้าว มองไม่เห็น
นี่นั่งรถรถอะ R O D อะ R O D
R O D เหรอ
อืม
นี่เหรอ
R O D S อะ
R O D S L อันไหนหนูหนูว่าหนูซื้ออันนี้ดีกว่า
อืม นั่นซื้อเหยื่อ
มันเหยื่อ
เหยื่อหนูเลือกอันไหนอะเหยื่อ
เลือกอัน
เลือกอ๋อเออว่ะ เหยื่อไม่เท่าไหร่ มาซื้อเบ็ดก่อนนะซื้อเบ็ด
หนูซื้อเหยื่อสามพัน
นี่นี่นี่เบ็ด
เบ็ดอันไหน
อืม
เบ็ดอันแรกสุดเลยเหรอ
นี่อะไรอ่ะ โลดอะอ่ะ เจ็ดเก้าพันนี่หว่านั้น ว้าวคันสีอะไรดี หนูเอาสีอะไร
หนูยังซื้อไม่ได้เลยอ่ะ
ก็จะปาซื้อก่อนนะ
โอเค
หนูเอาสีอะไร
ซื้อลอกไป
หนูเอาสีอะไร
ฮะ
เอาสีเขียวแล้วกัน เอาสีเหลืองดีกว่า
ใส่เรียบร้อย
ปึ้ง
สีเหลืองเหรอ
อืม yellow อ๋อมีซื้อเอ็นด้วยเนี่ยเอ็น ปลาสีเหลือง
กี่นิ้วอ่ะ ยี่สิบสิบเอ็ดนิ้ว คนนั้นน่าจะตัวใหญ่หน่อย
ซาโบเออค่อยกด ซาโบ
แสบแสบ กี่นิ้วอ่ะ ว้า
เจ็ดเนี่ย
เจ็ดนิ้ว เยอะไหม
ได้อยู่ ก็ปกติ
โอ้ย ตัวนี้กี่นิ้ว น้องขายอาจจะไม่ถึงพันก็ได้นะ
หนูซื้อเหยื่ออะไรไปยัง
ซื้อเหยื่อป่า เหยื่อที่แบบแพงที่สุดอะสิบ ประมาณหมื่นสิบหมื่นอะ
ถึงเหรอร่างของมันนี่ถึงเหรอ
ไม่ ประมาณหนึ่งหมื่น
หนึ่งพันเนี่ย
หนึ่งหนึ่ง อ๋อสามพันสามพันจำผิด
ป้าใช้เหยื่อหนึ่งพันกว่าบาทเลย แต่คันป้าดีกว่าไง
ถ้าปกติตบได้ดีกว่า
ไม่รู้เหมือนกันน่าจะเหนียวกว่า
เอาไปขายก่อน
เต็มแล้วเหรอ
เต็มแล้ว
ไปขายเลย เก็บให้ได้เก้าพันก่อนป้าจะได้ได้นั่น ซื้อซื้อคันก่อน เดี๋ยวป้ารอ
เก้าพันเนาะ
เออเก้าพันน่า
ไม่นาน
เดี๋ยวป้ารอ ทำไมได้น้อยจังอะเต็มแล้วอ่ะ
มันตกมันโชคไม่ดี
อ๋อ ใช่มันบางทีก็อยู่ที่โชคด้วยบางทีได้ปลาแพงมันก็ไอ้นี่หน่อย
ได้มาถูกถุง
อืม
เมื่อกี้เห็นติดปลาทูด้วยนะ ต้องรอนาน ปลาตัวใหญ่ โอ้ย ตอนนี้เท่าไหร่กี่กิโล ไอตอนเช้าเนี่ยชอบมาก ชอบเพิ่มโชคให้กับเรา เยอะมาก
อืม ป้ามาให้กำลังใจเจ้า
ได้แล้ว
สู้ๆเนี่ยป้าสู้
โอ้โหแปดจุดหกกิโล
ๆก็เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนคันเนี่ย
เป็นนิ้วเลย
ถ้ารอบนี้เต็มห้าตัวน่าจะได้แล้วป้าว่า เออค่อยกดค่อยๆกด ถ้าปลาใหญ่มันจะสู้หมดสู้บ่อยกดแบบกดแป๊บเดียว กดแป๊บเดียวสู้เดินสู้
สิบสามนิ้ว
นี่ก็มีราคาหกร้อยกว่าบาท เฮ้ยเพิ่งกดดีตอนแดงอะ
โอ้ตอนนี้สู้เยอะมาก
หนูไปกดโดนอะไร
ตัวกี่กี่กี่พัน
ห้าร้อย
ห้า ห้าร้อยเจ็ดสิบ ขายได้มากกว่าเมื่อกี้
โอ้ใจเย็นเด้อ เอออย่างนั้นนะลูกกดมาลองสู้แบบหนึ่งก่อนก็ได้
โอเค ได้เต็มแล้วอีกหนึ่งตัว
เต็มแล้วไป
สามร้อย
จะ
นี่สี่ตัวเอง
อ่าแล้วเนี่ยเห็นไหม
ห้าห้า แล้วขายได้กี่พันขายได้หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด
ปลาน่าจะขายได้เยอะอยู่
น่าจะห้าพันจำได้
ปลาได้ปลาใหญ่อยู่
ใหญ่มากไม่ใหญ่มากใช่ไหม ได้หนูได้หนูได้แค่แปดพันเอง
เอาไปอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวป้ารอป้ามาให้กำลังใจ ป้าไปชมบ้านคนอื่นรอนะใช่ไหม
โอเค
เราไปดูก่อนว่าเขาแต่ง
ก็แปดเออแปดเท่าไหร่แล้วอะ
หอหกพัน
หนูแปดพันแล้ว
ป้าดูก่อนว่ามันซื้ออะไรกันบ้างโอ้โหนี่มันซื้อรอกไฟฟ้าเต็มเลย เบ็ดไฟฟ้าดูดิ
จริงเหรอ หุย
มันตกเองได้มันก็รวยไงมันก็มีถังเต็มเลยนะ ซื้อถังเก็บปลาเต็มเลย
เป็นใหญ่มากแล้วเนี่ยเห็นอะ ปลาตัวเล็กมาก
เดี๋ยวสะสมเลย
เราขอมุมนี้หน่อย
มีเบ็ดไฟฟ้ามันก็สบาย เอาให้ครบเลย
ขอให้โชคมาดิ
ดูเวลาแล้วลูกกี่นาทีครับครึ่งชั่ว